โปรโมท
เออ
ภาพโปรโมทอย่างไร โปรโมทอย่างไรให้ไม่เหมือนให้ไม่เหมือน
ก็สวยอ่ะ ใครทำให้ขวัญไม่สวยก็ไม่เป็นไรหนูต้องสวยทุกที่
ก่อนลง
ก่อนลงภาพ
ทีมงานเขาได้แจ้งหรือส่งรูปให้เราดูก่อนไหมว่า
ส่ง
เออแล้วเราได้บอกทีมงานไหมว่า
แต่ง
แต่งเดี๋ยวแต่งอีก
ใช่หนูก็บอกว่าพี่หนูไม่สวยเลยอ่ะหนูขอแต่งให้หนูสวยๆนะก็บอกโอเคเพราะทุกคนก็ก็รู้อยู่แล้วว่าไอจีใครคนนั้นต้องรอด
ก็คือสวยได้ด้วย
สวยได้ด้วยมือเรา
ใช่สวยได้ด้วยมือเรา
เออ
ความเป็น วี ไอ พี
แล้วเห็นไหมที่เขาแบบว่าเอามาแซวเราอ่ะ
เห็น
มันคือมัน
หนูก็หนูก็ลงของของตัวก็ภูมิใจ
เออ
ว่าเออเราสวยอ่ะ
เออ
คิดไหมว่ามันจะเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตอีกรอบหนึ่งเรื่องนี้เลย
เป็นไวรัลเหรอคะ
ใช่เขาแชร์กันแบบทุกเพจเลยนะขวัญตอนนี้
เพจแชร์
ทุกเพจหมดเลย
เปรียบเทียบกันระหว่าง original กับที่ขวัญแต่ง
ขวัญไม่รู้แต่ขวัญเห็นว่าเพื่อนขวัญส่งมาให้
เออ
ทุกเพจ
ขวัญรู้แค่นี้แต่ขวัญไม่รู้ว่าเป็นไวรัลหรือไม่ไวรัล
เป็นไวรัลเลย
ไวไวรัลเลย
อ่ะทุกคนก็ต้องมั่นใจกับความสวยเรา เราทุกคนก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราสวย
เออ
ไม่คนเดียวแล้วเขาก็มาแต่ง
ที่ ที่จะโพสต้องพี่ขวัญต้องแต่งเองทุกภาพก่อน
เว้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้น คือถ้าเกิดว่าเขาทำแล้วพี่ขวัญสวยแล้วพี่ขวัญก็ไม่ได้แต่ง
แต่ถ้าขัดใจเรานิดนึงก็คือ
แต่ ก็แต่งสิ
ไหนไหนกี่แอปกี่แอปนะบอก
แอปเดียว
แอปเดียว
ตอนนี้
แอปแอปเดียวแต่จ่ายตังค์โอ้ไม่เหลือ
โอ้รายปีเหรอ
ทุกแอปรายปี
เออ
เป็นการลงทุนที่สมควร
เวลาคนมาทักขวัญแบบแต่งภาพอะไรเงี้ยขวัญแบบนอยไหมเอาจริง
ไม่น้อยเลย ก็ก็ตัวจริงก็สวย
เออ
ในรูปเรามีของที่จะทำให้เราสวยกว่าตัวจริงก็จะรออะไรอ่ะ
เออ
ปรับแสงบีบหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ค่ะ ปรับอัตโนมัติ
อ๋ออ๋อแต่แต่ขิงขิงความ วี ไอ พี ป่ะ
เออใช่หนูไม่ปรับไม่บีบไม่อะไรแค่
กด
เลื่อนแล้วกดอัตโนมัติ อัตโนมัติอันนี้ไม่ไม่โอเคหนูก็เปลี่ยนฟิลเตอร์อื่น
เออเลย
ในในฟิลเตอร์ได้ไหนแนะนำไหมมีฟิลเตอร์ไหน
บอกบอกแอปได้ไหม
แนะนำ แนะนำฟิลเตอร์อะไร
หลายอันเลย เออเหมยตู
เออ
แอปที่พูดแอปไปต้องพรีเซนเตอร์
เออ
เออ
FaceApp นะ
อะไรนะคะ
FaceApp
FaceApp ใช้
ไหนบอกแอปเดียวไง
ไม่ได้แอปเดียวหลายอัน
ๆไม่นอย happy กับการแต่งภาพใครจะเอาไปลอกเลียนแบบได้เลย
ก็ได้เลยขวัญว่าคือจริงๆอ่ะเราใช้ชีวิตตัวเราอ่ะให้มีความสุขดีกว่า คือถ้าเรามีความสุขอ่ะรูปร่างเราเป็นแบบไหนแล้วเราไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น เราก็มีความสุขกับเรือนร่างของตัวเราซะ
อ่า
เราจะสวยด้วยชีวิตจริง หรือว่าเราจะสวยด้วยแอป ก็สวยไป เพราะว่าในนั้นมันคือความทรงจำของเราถูกไหมมันไม่ใช่ว่าแบบเราดูเสร็จแล้วเรามานั่งลบว่าเออฉันไม่สวยอะไม่เพราะฉะนั้นก่อนลงต้องคิดคิดแล้วต้องแต่ง
เออแล้วมีแล้วมีเทคนิคการแบบทุกอย่างเบี้ยวๆได้หรือยัง
ไม่มีเทคนิค
เออ
แค่ใช้ auto ถ้า
Auto
ถ้า auto มันมันจะเบี้ยวก็ให้มันเบี้ยวไปเถอะค่ะ
ขวัญก็ยังคง concept ว่าฉันสวยต่อให้บ้านจะเบี้ยวฉันก็
ฉันสวย ฉันก็จะสวย
โอเค
ก็สวยทุกสถานการณ์
เออ